Mark van Bommel ตำนานกองกลางของทีมชาติเนเธอร์แลนด์และเสือใต้ Bayern มิวนิก ฟานบอมเมลคือหนึ่งนักฟุตบอลชาวดัตช์ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่ง เขาเป็นที่รู้จักในฐานะกองกลางตัวรับที่มีความแข็งแกร่งดุดัน และมีความเป็นผู้นำในสนาม เขามีความสามารถในการอ่านเกมที่ยอดเยี่ยม การเข้าสกัดบอลที่แม่นยำ และการจ่ายบอลที่ชาญฉลาด เขาเป็นหนึ่งในตำนานของวงการฟุตบอลเนเธอร์แลนด์ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักฟุตบอลรุ่นหลังอีกด้วย เราไปดูสถิติตลอดอาชีพการค้าแข้งของฟานบอมเมลกันว่ามีอะไรบ้าง เจ้าตัวลงสนามไปทั้งหมด หกร้อยหกสิบเจ็ด นัด ทำประตูไปทั้งหมด เก้าสิบเอ็ด ประตู แอสซิสต์ทั้งหมด เก้าสิบสาม แอสซิสต์ เขาคว้าแชมป์ในระดับสโมสรได้มากมาย ประกอบไปด้วยซีเรียอา หนึ่ง สมัย Bundesliga สอง สมัย ลาลิก้า หนึ่ง สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก หนึ่ง สมัย และรางวัลต่างๆ อีกมากมาย และนี่คือสถิติของจอมทัพหัวใจแกร่งแห่งเนเธอร์แลนด์อย่าง Mark van Bommel ดูบอลฟรีตลอดทุกคู่แบบไม่มีโฆษณาคั่นผ่านเบราว์เซอร์ของท่านได้แล้ววันนี้ และพิเศษสำหรับ Android สามารถดาวน์โหลดโดยพิมพ์คำว่า GoDaddy ที เอช แล้วเจอกันที่ GoDaddy